นั่งไหนกันนะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ ตอนนี้ KruFai อยู่ที่นี่ค่ะ ร้านอาปานะคะ อาปากุ้งย่างนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องปายนะคะ เราก็เลย ชวนครอบครัวของเรามากินนะคะ บุฟเฟ่ที่นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้านนะคะ ไปดูกันซิว่าใครจะมาบ้าง ว้าว โอ้นั่งนู่นนั่งนู่นนั่งนู่น ดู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 หลานๆจะวิ่งมาหานะคะทุกคน เอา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  สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน โอ้หลอนวันนี้จะไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ โอ้หลานมาด้วยนะคะ นี่ คุณยายสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ นี่ไง
แต่ปอปัจจุบัน จังหวะ คือมาได้ครับรถขึ้นกินน้ำเปล่า
คุณยายจะกินเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้ากินเนื้อ
จ้า ไหนได้อะไรกินแล้วน้าโอมอยู่ไหน
จ้า พูดไปเอาเนื้ออยู่
อ๋อ โอเคนะคะอ้าวน้องไทยก็มาแล้วลูก
ครับ
กินเยอะๆนะลูกนะ กินให้คุ้มนะ ทุกคนอาหารเยอะมาก มีส้มตำด้วย มีอาหารปิ้งย่าง คือแบบมีเยอะมากนะคะ นี่น้าโอมน้าโอมน้าโอมนะคะน้าโอม น้าโอมสวัสดีค่ะ นี่อันนี้นะ สุดหล่อของเรานะคะ ได้อะไรกินแล้วคะเนี่ย ว้าวโอ้โห
กำลังจะเอาเนื้อไปย่างครับ
สุดยอดเลย
มาถึงนานยังครับ
เมื่อกี้ค่ะ
โอเคครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวหนูจะพาโอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะครับ
ทุกคนดูมัน ของกินเยอะมากอ่ะ มีแบบ นี่ค่ะ มีขาวัวด้วยทุกคนดู อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ทุกคนร้านใหญ่มาก แล้วก็อาหารเยอะมาก กอไก่ล้านตัวนะคะ มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นของสดของย่าง ส้มตำยำอาหารทะเลผลไม้อะไรแบบมีเยอะมาก เดี๋ยวเราพาเดินให้ครบแล้วกัน นี่ค่ะทุกคน โอ้โห นี่ของชอบเรา เราเจอแล้ว มีกุ้งด้วย มีแบบ กุ้งแชบ๊วย กุ้งแม่น้ำ มีหมดเลย ปู โอ้โห อันนี้ของชอบสิริการเลย ก็มีพวกเนื้อหมูแบบนี้นะคะ
ว่าเดี๋ยวย่าไปเอาเดี๋ยวย่าไปเอาบักโม่
ถามมันไปกินยัง มาแล้วพี่ปาย เกินแล้วล่ะ
ได้
อ่ะ ค่อยๆถือไปนะลูกนะระวังมันหกนะ แม่ไหนเอาผลไม้มา แล้วคุณแม่ก็ถ่ายวิดีโอนะ <laughs> เราถ่ายกัน <laughs> นี่ผลไม้ทุกคนเมื่อกี้แตงโมหวานมากอ่ะ เนี่ยแม่หยิบไปอ่ะแม่เอาจานมา อ่ะแม่คีบก็ได้อ่ะหนูจะถ่ายวิดีโอเนี่ย แตงโมหวานนะอร่อย
เออหวาน
แต่ว่าดูสับปะรดแล้วสีมันก็ฉ่ำๆอยู่น่าจะหวานอยู่นะ คุณแม่คีบนะคะ นี่ แม่ไป2 จานเลยหนูเอามา2 จาน
โม่หวานดีอยู่
หวานอร่อย
เอาอะไรเอามะม่วงอะไรด้วยไหม
ไม่อ่ะ หนูขอ สับปะรดสักชิ้น2 ชิ้น
65, baby. Let's go.
ขอลาไล่ขึ้นเมืองสู่เมืองกสินคุณ ขอขอบคุณเดินลุงป่า เอาอาพ่อและแม่ บันเมื่อเขา นาพุนบันเมื่อเขา นาพุน คงสิได้ดอกพบกัน
สุดตัวครับผม
แลนจะลมจะแลน
ลุกอย่าลุกลุกอย่าล้มล้มอย่าลุก ครับผมการแสดง เอาคือว่าจังไหน
เอาขึ้นมาว่าข่อยเสีย เอาตั้งใจข่อยทำสมาธิอยู่
ฮัลโหลอีเมลบ่
ฮัลโหลคุณแม่เหรอ อย่ามาไกลข่อยข่อยฉีดแผลไม่ได้ ลื่นอ่างสปาควายบ่ได้กิน
ว่าไปได้
นะ
ไปนู่น
เป็นอะไรอีกอ่ะ
โตเล่า
เอา หลงเป็นอีหยังอีกอ่ะ
เป็นอะไรอีก
ฮะ
อะไร
สวัสดีครับผมน้องหานจากอำเภอหนองหานครับสถานีหนองหานเรดิโอ กันคน
กินด้วยกัน
เกี่ยวกับทางทางอยู่ทางกินเนี่ย
แม่นบ่ลาบไก่
เขา พวกไก่เนี่ยนะซุ่มก็จะสามารถเขาเราซอยเขาหลายคนอยู่เอาไปเฮีย
เอาขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมานา กาชาติของเฮาครับแวะเข้ามาแวะซ้ายแวะขวากันเข้ามาครับ แวะทางซ้ายทางขวากันเข้ามาครับ20 บาท20 บาทเท่านั้นครับพี่น้องมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วตู้เย็นออกไปแล้วพัดลมไปแล้ว จักรยานก็ออกไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องมามือนี้
หาซื้อหน่อยไป ถ้ามีนะซื้อหน่อยลูก
เมื่อนี้วันที่3แล้วครับพี่น้องข้างไหนน่ารับผิดชอบอำเภอกุมภาวะปีติ
กุมภาวะปี
โอ้พี่น้องข้างกุมภาวะปีเนาะครับ กุมภาวะปีไม่ได้พวกงามมีปลา
แม่คนเยอะมาก
เพื่อยังรอ
เนี่ย
ยอง
ย่องไปก่อน
ในอำเภอชื่ออะไรครับ
เนี่ยค่ะถุงเท้าไม่มีแต่ใส่เกิบแล้ว ซื้อสดๆใหม่ๆร้อนๆ It's okay นี่ไงได้แล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ กลับแล้ว